สวัสดีครับ ร้าน My Computer เสียงสิครับ วันนี้เราจะมาทดสอบพวกเจลแอลกอฮอล์ที่เราจะซื้อเนี่ยว่าแอลกอฮอล์แบบไหนที่เราจะต้องการใช้คือใช้แล้วฆ่าเชื้อได้อะครับฆ่าเชื้อไวรัสที่เขาเป็นข่าวตอนนี้ได้อยู่ เราจะมาทดสอบด้วยกระดาษเลเซอร์ กระดาษเลเซอร์นี่มันเป็นแบบปริ้นใช้ความร้อนปริ้นนะครับผมคือประมาณว่าโดนน้ำแล้วเนี่ยหมึกมันจะไม่ออก มันจะไม่เหมือนพวก ink เนี่ยเวลาเราโดนน้ำเนี่ยถ้าสังเกตในกระดาษที่เราปริ้นเนี่ยหมึกมันจะละลายสีมันจะปนกันมั่วใช่ไหมครับผมอันนี้จะเป็นกระดาษสลิปเป็นแบบมันนะครับผม เราจะมาใช้แอลกอฮอล์ 70% แล้วก็ น้ำเปล่าน้ำเปล่านี่ก็คือ น้ำที่เรากินกันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเทใหม่เลย อันนี้เป็นน้ำเปล่าเลยนะครับ <coughs> อันนี้ทำคลิปมาลองทดสอบเวลาเราเลือกซื้อแอลกอฮอล์ที่จะมาเช็ดล้างมือเราเนี่ยเราจะได้ดู <coughs> เอามาลองใช้งานได้จะได้ไม่ซื้อที่มันสามารถฆ่าเชื้อได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลอง test ให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นกระดาษที่เรา test ไปแล้วนะครับผมใช่ไหมอันนี้เปียกๆนี่คือมันเป็นน้ำเอาน้ำมาละลายอันนี้เอาแอลกอฮอล์มาลูบก็คือ ถ้าหมึกมันรูดอย่างนี้แสดงว่าน่าจะเป็นแอลกอฮอล์ก็คือแอลกอฮอล์ที่เรา test นะเป็น 70% น่าจะฆ่าเชื้อได้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลอง test ด้วยกระดาษสลิปหากระดาษสลิปอะไรก็ได้ครับที่ปริ้นตามเซเว่นหรือตามห้างครับเพราะว่าพวกนี้มันปริ้นเลเซอร์คือใช้ความร้อนปริ้นนะครับไม่ได้ใช้หมึกปริ้น โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบด้วยน้ำเปล่าก่อน นะครับน้ำเปล่า test โอเคเราลองมาลูบดู โอเค หมึกออกบ้างนะครับ อันนี้คือน้ำเปล่านะครับผม มือเราเนี่ยอาจจะมีแอลกอฮอล์ติดอยู่มันเลยทำให้ลอกขนาดนี้เดี๋ยวลองเอา นิ้วที่อุ้ยนิ้วกลางอุ้ยนิ้วอะไรดีเอานิ้วโป้งแล้วกัน นิ้วโป้งแล้วกันนะครับเราลองใช้น้ำที่นิ้วยังไม่ได้โดนแอลกอฮอล์นะครับผมเมื่อกี้ที่ผมทดสอบไปนิ้วมันอาจจะโดนแอลกอฮอล์ไปแล้วมันเลยทำให้หมึกมันละลายได้ดีขึ้น โอเคอันนี้ไม่ละลายแล้วนะละลายน้อยกว่าเดิมเพราะว่ามือเนี่ยยังไม่ได้โดนพวกแอลกอฮอล์ คือมือเนี่ยล้างแอลกอฮอล์หลายรอบแล้วนะครับคือ <coughs> มันก็เลยอาจจะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ติดนิ้วอยู่ อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้ไม่ชัดเจนอันนี้เราเอาแอลกอฮอล์เลย แอลกอฮอล์ที่ชัดเจนเลยครับ เห็นไหมครับ 70% เอานิ้วไหนก็ได้เพราะว่าแอลกอฮอล์มันนั่นใช้แอลกอฮอล์ลูบ นะครับอันนี้เห็นชัดเลย หายวับ นะครับตัวหนังสือหายเกลี้ยงเลยครับ หายโลดนะเห็นไหมหายเหมือนเราใช้ยังลบๆเลย เห็นไหมครับ อันนี้คือแอลกอฮอล์ ฆ่าเชื้อได้แน่นอน เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบเจลอันนี้เราจะมาทดสอบเจลแบบอย่าไปโชว์ยี่ห้อมันแล้วกันครับเดี๋ยวจะซวยเรา โอเค เราจะมาทดสอบเจล2ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทดสอบเจล ตัวนี้ก่อน เอาเจลตัวนี้ก่อนมีเจล2ขวดครับ ไม่ <coughs> ต้องโชว์ยี่ห้อนะเดี๋ยวสวย ครับอันนี้เราจะมาทดสอบเจลนะครับผม <coughs> วางก่อน เอาเจลของยี่ห้อนี้ก่อนละกันนะครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ เราลองมาลูบดู เห็นไหมครับ แอลกอฮอล์เหมือนกันแสดงว่าอันนี้น่าจะใช้ฆ่าเชื้อได้เห็นไหมครับรูปหายวับไปกับตา ใช้ยังลบๆเลยโอเคเดี๋ยวเรามาลองแอลกอฮอล์อีกตัวหนึ่งที่ทางร้านซื้อมา ลบเหมือนกันลบอีกแถบหนึ่งนะครับผม ลบแถว QR code เลยก็ได้ โอ้ อันนี้ส่วนผสมของแอลกอฮอล์น่าจะน้อยมากๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ต่างกับเรา test จาก2ตัวนี้กับแอลกอฮอล์ของยี่ห้อนี้อันนี้น่าจะฆ่าเชื้อได้แต่อันนี้ที่ร้านซื้อมานี่ก็ไม่น่าจะฆ่าเชื้อได้นะครับกว่าจะลบได้นี่ก็โอ้โหไม่รู้มีกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย <coughs> เห็นไหมครับ วิธีทดสอบแอลกอฮอล์ง่ายๆเพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยตามร้านปรินเตอร์เนี่ยเขาชอบเอามาล้างหัวพิมพ์กัน เก็บไว้ก่อน ตอนนี้สินค้าหายากจะทิ้งเปลือง โอเคคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับพวกลูกค้าของเรานะครับว่าหรือเพื่อนๆเนี่ยที่ดูแล้วว่ามีประโยชน์ก็ เวลาเอาไว้สังเกตในการซื้อนะครับผม อันนี้เนี่ยทดสอบไปแล้วนะครับอันนี้ ด้านนี้เป็นแอลกอฮอล์นี้เป็นน้ำเปล่ายังแห้งอยู่เลย โอเคคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้เป็นแนวทางในการซื้อแอลกอฮอล์มาใช้ล้างมือกันแล้วกันนะครับโอเคสวัสดีครับ